แอร์เคลื่อนที่หรือแอร์บ้านนะครับมีน้ำออกเยอะนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมพามาชมนะครับซึ่งแอร์เคลื่อนที่นะครับมันจะมีน้ำออกมาเยอะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งคลิปแบบนี้ผมก็เคยทำแล้วนะครับผมแต่ผมพามาดูอะไรนะครับว่าน้ำมันจะออกเยอะขนาดไหนนะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นแอร์บ้านหรือแอร์อะไรสักอย่างนึงลืมจำชื่อไม่ได้ครับก็คือแอร์ตัวนี้น้ำมันออกเยอะมากเลยนะครับผมก็เปิดหลายตัวอย่างเงี้ยมันก็จะออกเยอะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแอร์พวกนี้ไม่มีระบบระบายน้ำในตัวนะครับถ้าเกิดเป็นแอร์เคลื่อนที่บางรุ่นจะมีระบบระบายน้ำในตัวเราไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะระเหยออกไปเองมันระเหยยังไงมันก็จะน้ำมันจะออกจากคอยเย็นคอยเย็นเสร็จปุ๊บมันจะผ่านลงไปคอยร้อนการที่มันผ่านลงคอยร้อนน้ำตรงนั้นไปเจอความร้อนมากๆน้ำมันก็จะระเหยออกไปอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่พอน้ำมันลงไปปุ๊บมันระเหยไม่ทันมันจะมีอีกมอเตอร์หนึ่งมันจะตีน้ำขึ้นไปตรงคอยร้อนต่อพอมันตีน้ำขึ้นไปตรงคอยร้อนมันก็จะไประเหยอีกรอบหนึ่งนะครับพอนึกภาพออกกันใช่ไหมระบบการระบายน้ำในตัวก็จะประมาณนี้นะก็คือน้ำที่มันหยดลงมาติงๆอะสำหรับแอร์ตัวเดียวน้ำจะออกมาตอนแรกจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าของใครออกเยอะไม่ต้องแปลกใจนะครับมันเรื่องปกติอยู่แล้ว น้ำมันก็จะหยดหยดติ้ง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 อะไรลงมาประมาณนี้เหมือนแบบเป็นสายน้ำลงมามันก็จะตีน้ำขึ้นไปใหม่ก่อนที่มันจะลงถึงมอเตอร์น้ำมันก็ระเหยออกไปส่วนหนึ่งแล้วพอมันไปถึงมอเตอร์มันจะตีขึ้นมาโดนความร้อนมันก็จะระเหยออกไปอีกโอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูอะไร ฝั่งนี้มันไม่ค่อยเห็น มองเห็นกันหรือเปล่า โอ้มองไม่เห็นอะ เห็นพื้นกันไหมครับเนี่ย อันนี้คือ น้ำที่มันออกมาครับจากพื้นอะ ตรงท่อตรงนั้น มองไม่เห็นหน้าโอเคเดี๋ยวผมไปดูไปพาไปชมใกล้ๆครับโอเคอันนี้ก็คือเข้าใกล้สุดเราเห็นไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าน้ำที่มันหยดลงมา เนี่ย น้ำอะมันมาเป็นสายเลยเห็นปะ ก็คือมันมา ดูดิ นองเต็มพื้นเลยอันนี้คือน้ำออกจากแอร์นะครับ หยดลงมาติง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 เป็นสายน้ำกันเลยทีเดียว ก็มันจะอารมณ์ประมาณนี้แหละครับสาเหตุที่น้ำมันออกมานะของใครที่ไม่มีมอเตอร์ปั่นน้ำไม่มีตัวระบายน้ำในตัวนะครับน้ำจะต้องปล่อยออกตลอดเวลา ปล่อยออกตลอดเวลาก็คือเราต้องหาสายยางมาต่อท่อน้ำออกไปแล้วก็ใส่กระมังหรือว่าจะใส่เป็นปล่อยออกห้องน้ำอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดใส่กระมังต้องเป็นกระมังที่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าเปิดประมาณ 3-4 ชั่วโมงน้ำก็เกือบเต็มกระมังแล้วครับผมเคยลองแล้วน้ำประมาณ 3-4 ชั่วโมงน้ำเกือบเต็มกระมังแล้วน้ำออกมาหลายลิตรมากเลยนะครับ สำหรับใคร ที่มีระบบระบายน้ำในตัวแล้วมันไม่ทำงานอย่างนี้ใช่ไหมครับ วิธีแก้นะครับ1ครับผมให้เราไปล้างแอร์ก่อนเลย จะต้องแกะออกมาล้างข้างในนะครับ ให้ช่างล้างให้ก็ได้แต่ว่าส่วนมากช่างจะไม่ค่อยรับล้างสักเท่าไหร่สำหรับแอร์เคลื่อนที่นะครับ ถ้าเกิดทำไม่เป็นนะครับ ก็คลิปผมสอนล้างแอร์ก็มีอยู่นะครับ มันต้องแกะออกมาสำหรับยี่ห้อที่ผมใช้นะ หรือรุ่นคล้ายๆกัน หรือดีไซน์ที่แอร์มันคล้ายๆกันก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถล้างแบบนี้ได้เลย ก็แกะออกมาล้างโน่นนี่นั่น คลิปมีอยู่นะครับ ผมทำไว้แล้ว แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งครับผมคือมอเตอร์มันพังนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดสมมติว่ามอเตอร์มันพังน้ำมันจะเต็ม มันจะมีแจ้งเตือนตรงหน้าจอแอร์เคลื่อนที่นะ มันจะเป็นประมาณตัว E หรือว่าเป็นปุ่มสีแดงนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่รุ่นที่มันทำมาแล้วกัน ก็อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ก็ลองไปเช็คดูถ้าเกิดน้ำมันเต็มมันก็จะแอร์มันจะดับของมันไปเองอะประมาณนี้ จะไม่มีลมจะไม่มีอะไรทำงานเลย ก็จะดับไปเลย ถ้าเกิดน้ำมันล้นออกจากแอร์ใช่ไหมครับ น้ำล้นออกจากแอร์ก็คือมีฝุ่นไปตันทางน้ำที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้คือน้ำมันจะลงมาแล้วมันจะไปมอเตอร์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดฝุ่นอ่ะมันมาตันน้ำปุ๊บมันไปน้ำตัวนี้มันไปมอเตอร์ไม่ได้มันก็จะออกข้างๆ ก็แล้วแต่ที่จุดมันจะออกไปครับ ออกข้างซ้ายขวาก็แล้วแต่นะครับ ก็คือมันจะออกไปประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้งงกันหรือเปล่าถ้าเกิดงงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ